อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เราเจ็บปวดแต่เราจะกลับมา อัยยวัฒน์ร่ายยาวจากหัวใจหลังเลสเตอร์ตกชั้น คุณอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา ประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ส่งสารถึงแฟนบอลหลังจบฤดูกาล 2022-2023 วันนี้พวกเราทุกคนเจ็บปวดและผิดหวัง แต่พวกเราจะกลับมาอีกครั้ง การเดินทางของเราเริ่มต้นในปี 2010 เมื่อเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ นับตั้งแต่วันที่เราเข้ามาเรารู้สึกได้ถึงความรักและความคลั่งไคล้ของแฟนบอลทุกคน ตั้งแต่วันนั้นเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการพาสโมสรกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีก เราใช้เวลา 4 ปีในการพาทีมไปสู่เป้าหมายที่เราฝัน เราทุ่มเทเพื่อให้สโมสรเราพัฒนาขึ้นในทุกด้าน เราลงทุนกับตลาดซื้อขายนักเตะ ทีมงาน ไปจนถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของสโมสร ทั้งหมดก็เพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าเราจะเป็นทีมระดับพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง เรามีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราก็ไม่เคยยอมแพ้และเดินหน้าต่อไป เราเชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างกันอยู่นั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการได้ การเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องราวหลังจากนั้นคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ทุกคนไม่มีวันลืม ฤดูกาลแรกของเราในพรีเมียร์ลีกทุกคนคิดว่าเราตกชั้นแน่นอน อย่างไรก็ตามเรารวมใจกันฟันฝ่าทุกอุปสรรค พวกเราอยู่รอดตกชั้น จนได้รับการขนานนามจากแฟนฟุตบอลว่าเป็นการหนีตกชั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก่อนที่ในฤดูกาลต่อมาเราจะสร้างเทพนิยายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการกีฬาด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ทั้งที่ไม่กี่เดือนก่อนหน้านั้นเราเกือบจะตกชั้น เราผ่านเลสเตอร์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แฟนบอลของเราได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศค่ำคืนแห่งฟุตบอลยุโรป และได้ออกไปเยือนเมืองต่างๆในยุโรปเช่นปอร์โต บรูซ โคเปนเฮเกน เซบียา และกูมาริด เราต่อยอดความสำเร็จเหล่านั้นด้วยการนำนักฟุตบอลชื่อดังเข้าสู่สโมสร สร้างสนามซ้อมและศูนย์ฝึกแห่งใหม่ รวมไปถึงการต่อเติมและขยายความจุของ King Power Stadium เพื่อรองรับการเติบโตและเสริมสร้างความแข็งแกร่งของสโมสรในระยะยาว ในปี 2018 เราทุกคนร่วมแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อของผม อดีตประธานสโมสรของเรา นั่นคือช่วงเวลาที่ผมและครอบครัวเจ็บปวดที่สุดในชีวิต แต่เพราะความรักและการสนับสนุนของทุกคนในครอบครัวเลสเตอร์ มันทำให้ผมผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ พร้อมทำให้สายสัมพันธ์ของเราแน่นแฟ้นกว่าเดิม ผมสัญญากับทุกคนว่าในฐานะประธานสโมสร ผมจะเดินตามรอยคุณพ่อ พร้อมพาเลสเตอร์ซิตี้ให้กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมให้ได้ ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วนบนโลกนี้ สโมสรของเราก็ประสบปัญหาเหมือนเช่นหลายๆสโมสร พวกเราสูญเสียรายได้และจำเป็นจะต้องปรับตัว แต่เราเองก็ยังคงต้องสนับสนุนชุมชนเลสเตอร์ของเรา พร้อมกับพยายามรักษาผลงานของสโมสรไปด้วย เราสามารถก้าวไปอยู่ในกลุ่ม top six ของพรีเมียร์ลีก เราได้กลับไปลงเล่นฟุตบอลยุโรปอีกครั้ง เราก่อตั้งทีมฟุตบอลหญิงของสโมสร เราได้แชมป์ FA คัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เราคว้าโล่การกุศล FA Community Shield เราได้ไปเล่นที่มอสโก แลนด์ไอโฮเฟน และโรม เราผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรก แน่นอนว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เราได้สร้างความทรงจำด้วยกันมา แต่เราอยากให้เห็นถึงความพยายามของพวกเราตลอด 13 ปีที่ผ่านมา ทั้งหมดทำให้ผมมั่นใจว่าเราจะกลับมาได้อีกครั้ง แน่นอนว่าการตกชั้นคือการถอยหลัง แต่มันจะไม่ใช่จุดจบของพวกเรา ฤดูกาลที่เพิ่งจบไป เป็นฤดูกาลที่ยากลำบากของพวกเราทุกคน และท้ายที่สุดแล้วเราต้องตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อหวังจะได้อยู่รอดต่อไปในพรีเมียร์ลีก บรรยากาศในสนามมันสุดยอดมาก น่าเสียดายที่ในท้ายที่สุด ที่เราไม่สามารถอยู่รอดต่อไปได้ ฟุตบอลลีกเป็นการลงเล่น 38 นัด เราก็ต้องยอมรับว่าเรายังทำได้ไม่ดีพอ หลังจากนี้เราต้องกลับมาทบทวน และค้นหาคำตอบว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในจุดนี้ เราจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ในครั้งนี้ พร้อมนำบทเรียนเหล่านี้มาทำให้พวกเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดแบบนี้อีกในอนาคต วันนี้พวกเราผิดหวังเจ็บปวด แต่เราจะกลับมา ผมมีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ต่อสโมสรแห่งนี้ ผมสัญญาว่าผม ครอบครัวและกลุ่มบริษัท King Power จะทำทุกอย่างเพื่อพาสโมสรแห่งนี้กลับสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้